อืม แซ่บอีหลีครับ แล้วเจ้า
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ เป็นเมนูอีสานบ้านๆแซ่บๆครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้ไฟครับ ฝนแล้ครับ ใส่ น่องล้อครับ แล้วก็เห็ดเผาะครับ โอ้ย เบิ่งครับ อ่อนๆครับ ไปหามาครับมื้อนี้เข้าป่า เห็ดเผาะเพิ่นก็ได้ อีพ่อเพิ่นได้เมื่อวานนี้กำหนึ่งครับ ก็เลยมาแกงใส่กันครับ ใส่ลูกโดด ผักขาครับ หอมบัว แล้วก็น่องล้อครับเบิ่ง โอ้ย น้ำเป็นตาแซ่บอีหลีครับ ว่าสิกินกับข้าวเหนียวล่ะครับ อุ่นหลายรอบมันตีเอาติด ย้านเหนียวติดมือบ่เลยมาข้าวจ้าวจักหน่อยครับ มารองท้องครับมื้อนี้ กินในบ้านครับ ฟ้าร้องครับ ว่าสิถ่ายข้างนอกอะ โอ้ ฝนก็เป็นตาตกนะครับ โอ้ย ตาแซ่บอีหลีเบิ่ง ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยาก แกงหน่อไม้ไฟครับ ใส่ น่องลอกแล้วก็เห็ดเผาะก็แล้วก็ไปแซ่บเลยครับ โอ้ย เบิ่งครับ อืม แซ่บอีหลีครับ แล้วเจ้า ซดน้ำแซ่บๆ เอาเบิดมื้อครับมื้อนี้ แดดแรง หน่อไม้ไร่ครับกำลังอ่อนๆครับ ไฟไหม้แล้วก็เกิดนำกอ อืม อ่อนๆครับกำลังกรุบๆเลยหน่อไม้ อืม ใส่เห็ดเผาะอ่อนๆครับ ลมพัดครับฟ้าร้อง เบิ่งทรงนี่บ่เป็นตาตกหรอกลมมาแรงกว่า อ่อนๆครับน้อยๆเลยหน่อไม้ ใส่ลูกโดดก็สิเผ็ดเผ็ดจักหน่อยครับ ขมขมจักหน่อยหน่อไม้ อืม ซดน้ำแซ่บอีหลีครับ ใส่น่องลอกพร้อมนี่ โอ้ย นุ่มแบบ ปานละลายในปากครับน่องลอก อืม ลมมาเรื่อยๆครับ ฟ้าเหลี่ยมอีก อ่า แซ่บแรงครับ ซด เบิดเลยมื้อนี้ แกงหน่อไม้ไฟขนแรกมื้อนี้ก็ถือว่า แซ่บเลยมื้อนี้ ซดน้ำแซ่บแซ่บครับ เห็ดเผาะก็อ่อนอ่อนครับ ใส่น่องล้อพร้อมครับ ถือว่าแซ่บอีหลี คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับ ถือว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูบ้านบ้านแซ่บแซ่บครับ มาสู่พี่สู่น้องครับคลิปนี้ คลิปหน้าก็สิเป็นเมนู เมนูหยังก็ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมนำเด้อครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ